ปังของวง 4MIX นะครับวง T-POP ที่เขาเรียกอะไรเป็น SOFT POWER ของไทยที่แท้จริงก็คือนำเอาความสามารถของเด็กไทยของเยาวชนไทยของศิลปินไทยนะครับไปให้กับชาวต่างชาติได้เห็นกันแบบจริง
ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
ๆ จังๆนะฮะกับอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จของพวกเขานะครับวง 4MIX นะครับเป็นศิลปินกลุ่มที่เป็น ศิลปินที่มีการเปิดตัวออกมาว่าเป็น LGBTQ วงแรกของไทยนะครับประกอบไปด้วยน้องนินจา
กลุ่ม LGBTQ
น้องแมกก้า น้องโฟล์คซอง และก็จอร์จนะครับที่ต้องบอกว่าโกอินเตอร์เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเขาเคยไปสร้าง โอ้โหกระแส T-POP ที่แบบโด่งดังมากๆที่ประเทศเม็กซิโกจนเป็นที่ฮือฮามาแล้วเมื่อปลายปี 2021 แล้วก็มีแฟนคลับเยอะมากชาวบราซิลชาวอะไรคือเป็นแฟนคลับน้องเยอะไปหมดเลยล่าสุดวง 4MIX ก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับไทยอีกครั้งหลังได้รับคำเชิญจากสถานกงสุลใหญ่ณนครชิคาโกนะครับ
ถอดได้ไหมพี่ไม่ถอด สองคนอะถอดได้
แล้วก็สภาวัฒนธรรมไทยในสหรัฐอเมริกาแห่งรัฐมินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งน้องๆวง 4MIX เข้าไปพร้อมกับน้องยีนปพิชยานะครับให้ไปร่วมแสดงในงานมินนิโซตาสงกรานต์
บอกแล้วว่าสองคนถ้าจะถอดถอด
Festival ซึ่งเป็นงานเทศกาลสงกรานต์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่จัดขึ้นณบริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภามินนิโซตานะครับรัฐมินนิโซตาสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 28-29 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะฮะเนี่ยตามภาพที่เราเห็นเลยนะฮะโอ้โหจัดเต็มมากสีสันชุดนะครับน้องๆวง 4MIX แล้วก็น้องยีนก็ไปโชว์ความปังครับขนเพลงมาร่วมสร้างสีสันให้ชาวต่างชาติได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่แล้วก็ได้รับคำชมได้รับเสียงปรบมือนี่เขาบอกกึกก้องเลยทีเดียวเป็นการโชว์ศักยภาพ SOFT POWER T-POP ของไทยอย่างแท้จริงนอกจากนี้ยังเป็นการแสดงจุดยืนนะครับในความเป็น LGBTQ ของวง 4MIX นะครับให้ต่างชาติได้เห็นถึงความสามารถของศิลปินไทยและก็ยังได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยบนเวทีระดับโลกอีกด้วยซึ่งนอกจากจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วนะครับก็ยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยในต่างแดนอีกด้วยอยากให้ไปเห็นบรรยากาศงานสักนิดหนึ่งว่าชาวต่างชาติเขาคลั่งวง 4MIX มากแค่ไหนไปดูครับ
อยากจะรักแท้แต่ไม่มี ก็ยอมให้ใครกินฟรีอยากเจอคนดีแต่ก็มีแค่ในนิยายอยากมีรักแท้ แต่ไม่มีก็ไม่ยอมให้ใครจับฟรีก็อยู่อย่างเงี้ยสบายใจดีละลาจะตาย แค่อยากจะรักเธอแต่ไม่มี ไม่มี ไม่ใครกินฟรีอยากเจอคนดีแต่ก็มีแค่ในนิยายอยากให้รักเธอแต่ไม่มี ไม่ยอมให้ใครจะฟรีก็อยู่อย่างนี้สบายใจดีละลาจะตาย
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น SOFT POWER อย่างหนึ่งนะครับของศิลปินไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงนะครับ นี่เขาเชิญไปเลยนะที่มินนิโซตาสงกรานต์ Festival นะฮะ
ครับ
ก็นี่แหละนะครับเด็กไทยฝีมือไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ